ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ กับ FIFA Online สาม รีวิวแผนเช่นเคยนะผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวของน้องน็อตนะ โอเค เรามาดูแผนที่เราจะรีวิวกันในวันนี้กันครับ โอเคนะฮะ เป็นตัวลิเวอร์พูลเนาะ โอเค สำหรับแผนในวันนี้นะฮะ แผนมหาโหดเหมือนกันลุกสุดมันนะผม โอเคนะฮะสำหรับแผนในวันนี้ก็เป็นแผน สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ครับ หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรคล้ายๆกัน แต่ว่าเปลี่ยนแค่รูปแบบการเล่นฝั่งฝั่งปีกกับฝั่งนี้เฉยๆนะฮะ ซึ่งมันก็จะเล่นต่ำกว่าเดิมนะครับ โอเค มาดูลูกศรบุกรับกันดีกว่าเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องลงสุดนะ ตัวนี้ไม่ต้องลงสุด เพราะว่าเราเน้นเกมลุก แล้วก็เน้นให้มันดันขึ้นไปนะครับ ส่วนเกมบุกก็เป็นประมาณนี้ครับผม โอเค หน้าเป้าไม่ต้องสุดนะ เพราะว่าเราเล่นกันเป็นทีมนะผม ต้องขึ้นไปเยอะๆ ขึ้นไปเป็นทีม ขึ้นไปก็ต้องขึ้นไปเป็นทีมนะครับ โอเค สำหรับ ตัวผู้เล่นนะครับก็เป็น แนะนำนะ ถ้าจะเปลี่ยนนะครับผม ผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าผม ขอกองหน้าที่เป็นตัวไวๆคงบอลดีๆนะฮะ ไม่ต้องเอาตัวใหญ่ครับผม แต่ขอเป็นสไตล์แบบเอลเกโรอย่างเงี้ย เมสซี่ก็ได้นะฮะ แต่เมสซี่จะเป็นเหมาะกับตัวนักเตะที่คุมบอลนานๆมากกว่าครับผม ส่วนปีกก็ วิ่งน้ำไหลไฟดับอยู่แล้วครับ ต้องวิ่งเร็วๆนะฮะ กลางก็ต้องเป็นตัวคุมบอลดีๆ ส่วนในพวกนี้ก็ต้องวางบอลแม่นๆครับ อย่างเจอราร์ด วิดอลอะไรเงี้ย แล้วก็เลี้ยงบอลดีด้วยนะ เลี้ยงบอลดียิงไกลดี ถือว่าโอเคสุดแล้วฮะสำหรับตำแหน่งพวกนี้ครับ แบ็กก็เร็วๆไวๆ เร็วๆไวๆประกบตัวดีๆ เข้าบอลดีๆครับ อย่างมารินี่ อัลบ้าอะไรเงี้ยมีความเร็วครับผม มารินี่ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ว่ามีความแบบชดเชยกันได้ก็คือ มีการเข้าบอลที่ดีครับผม เวลามอสกับปิเก้ไม่ต้องพูดถึงครับผม ปิเก้นี่เสาไฟฟ้าอยู่แล้วฮะ เวลามอสก็เป็นตัวคอยแซะบอลนะ คอยแซะบอลไปนะครับ ปิเก้ก็คอยดัก โอเคนะครับ เคมแท็กติกกันบ้างครับผม แท็กติกเป็น สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เนาะ โอเค การเล่นนะครับ ความเร็วเกมอยู่ที่ แปดสิบ ครับผม เพราะว่าเราเน้นการเล่นแบบรวดเร็วครับผม การต่อบอลที่จึ๊ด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  แต่รวดเร็วที่นี้คือการเล่นแบบสั้นๆนะผม เพราะงั้นนี่บอลจะไปถึงแดนหน้าได้ไวมากครับ แต่ก็ไวถึงในระดับหนึ่ง ซึ่งบอลที่ไปก็คือเป็นบอลแบบเลี่ยนๆไม่บอลยาวนะครับผม โอเคนะ การเล่นก็เป็นแบบอิสระครับผม เกมลุกจะเป็นบอลแบบเสี่ยงฮะ ซึ่ง ที่ปรับเป็นแบบเสี่ยงก็เพราะว่า กองกองกลางเราสองตัวนั้นก็คือเจอราร์ดกับวีดอลจะสามารถวิ่งไปเติมบุกได้นะครับผม เปิดบอลระยะเป็นระยะไกลครับผม เปิดบอลอยู่ที่ ยี่สิบเนาะเป็นระยะไกล ระยะใกล้โอเคนะครับ โอเคครับ การเข้าทำก็จะเป็นอยู่ที่ สิบสี่ครับ อยู่ที่ สิบสี่ เป็นการเข้าทำแบบรอบคอบนะครับ ซึ่งการเข้าทำแบบรอบคอบนี้ มันจะส่งผลดีในเวลาที่เรา ต่อบอล บ่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาต่อบอลอยู่ใกล้เขตโทษเนี้ยนักเตะ กองหลังเราจะไม่ค่อย ไม่ใช่กองหลังสิไอกองกลางตัวละสองตัวแล้วมันจะค่อยๆขยับเข้ามานะผม มันจะ แบบวิ่งตามช่องไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ยืนคอยอ่ะไม่ไม่ยืนคอยยิงไกลอ่ะนะฮะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนการยืนตำแหน่งเกมรุกก็เป็นอิสระครับผมเพราะว่าเน้นให้นักเตะมันหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับมาดูเกมรับผม เกมรับก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากจากแผนเก่าๆนะฮะว่าเกมรับหลักๆก็คือต้อง pressing ก็กดดันอยู่แล้วนะฮะส่วนการแย่งบอลก็เป็นทิ้งระยะห่างอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่นะครับ หลายๆคนก็หลายหลายๆเจ้าที่รีวิวแผนก็ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าที่เราได้ศึกษามานี่นี่คือการรีวิวการ ใช้แผนเกมรับที่ถือว่าดีที่สุดก็ว่าได้นะครับโอเค ก็เลยเป็นประมาณนี้นะแบบ pressing กดดันทิ้งระยะห่างนะครับผมอยู่ในระดับนี้นะฮะซึ่ง ที่เหมาะที่สุดในสำหรับแผนสำหรับตัวนี้แล้วก็แผนนี้นะครับคือ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เก้าสิบสอง ก็ลองมาใช้ดูได้นะฮะ ว่ามันเหมาะหรือเปล่าถ้าไม่เหมาะอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนะครับว่าเออพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็สามารถคุยกันได้นะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับประกาศเลยเดี๋ยวถ้าอยาก เอ่อให้ผมมารีวิวแผนให้นะครับว่า เออแผนแล้วมันดีอะพี่พี่อยากให้ผมอยากให้พี่รีวิวอะไรเงี้ยก็บอกมาได้นะครับ แล้วก็ติดต่อมาทางเพจ ReallyChokie นะครับโอเคฮะในเรื่องของทีมก็เป็นแบบ เป็นแบบเอ่อป้องกันเนาะ โอเค มาดูไฮไลท์กันดีกว่านะวันนี้เราจะไม่พูดถึงเกมรุกเกมอะไรมากนะครับผมเพราะว่าผมจะเอา เออแนววิธีการเล่นในเกมรุกมาเลยนะครับว่าเออในนี้ตัดไปเป็นเกมรุกหมดเลยนะครับ ซึ่งเกมรับก็ได้สอนไปหลายๆคลิปแล้วแหละอย่างเช่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่แล้วเป็นแผน สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ อะไรมีหลายแบบครับผมแผนหลังห้าแผนหลังสามก็มีมาหมดแล้วนะฮะที่เกมรับเราสอนมาไปนะผมโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ เอ่อลากันไปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นการชมรีวิวเออไม่ใช่รีวิว เป็นการไฮไลท์เป็นการชมไฮไลท์เนาะโอเคไฮไลท์ว่าการทำประตูในทางการทำประตูเป็นยังไงนะครับโอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ